ป้าห้าแล้วนะ
มา
เฉลยร้อยเอ็ด
เริ่มใหม่ได้ไหม
เดี๋ยวค่อยเอาชุดใหม่ไง
อายุ3ไง
พ่อชุดขาว
ไม่ได้หนึ่งนะ
ผมก็ได้หนึ่ง
เธอได้สองไม่ใช่เหรอ
ได้หนึ่งกันหมด
ได้สอง
8
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี ได้น้องผาได้หนึ่งแม่ได้หนึ่งไปหนึ่งได้สามละสุราษฎร์ธานี
ป๊าป๊าได้หนึ่ง ป๋าหกแล้วนะ
ฮะ
หนูยังหนึ่งอยู่เลย ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
หมดเวลา
หมูเด้งหมูเด้งแพ้
สุเท นะน้ำนี
เฉลยสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี
ข้อ 9
เพชร
มุกดาหาร
มุกดาหาร
ป๊าป๊าก่อนป๊าป๊าก่อน
โอ้ย
อ่ะภูผาได้ป่ะภูผากับป๊าป๊าได้แม่ที่หลัง
หนูไม่ได้สักจาน
น้องวินก็ต้องพูดเร็วๆสิ
หนูคิดอยู่อ่ะ
เออ
หมดเวลา
ไข่มุกดาแล้วก็หาร
พูด
เฉลยมุกดาหาร
ผาเองอ่ะ เองอ่ะ
หามันชอบ เหมาเลยนะ
ผา ผาจะเป็นเจ้ามือเลี้ยงหมูกระทะเหรอ
ข้อ 10
ปลาจีนบุรี
ปลา ปลาจีนบุรีเหรอ
อืมปราจีนบุรีใช่
แม่ได้ปลาจีนบุรี
หนูยอมแพ้
ปราจีนบุรี
อ้ายแม่ได้ที่สามเอาชุดต่อไปเดี๋ยวอันนี้เฉลยก่อน
หนูได้ที่สองป๊าป๊าได้ที่หนึ่ง
ฮะผู้หาได้ที่สองผู้หาได้สามแม่ได้
ปลาได้ที่สอง
ผู้สาวได้แม่ได้ที่สาม
หมดเวลา
ผู้หาได้เท่าไหร่
เอาชุดที่สามมีป่ะหรือว่าเดี๋ยวมันต่อกัน
มีชุดที่สามมา
เฉลยปราจีนบุ
ลองชุดต่อไป
ไหนอ่ะ
รี
ไม่อันที่มันต่อแล้วชื่อจังหวัด
ไม่มีอ่ะ
ฮะไม่มีอ่ะ
ได้ไง 10 ข้อเมื่อกี้ไง
ไหน
เกมทายชื่อจากปลาอะไรอ่ะ
ไหนจังหวัด
เอาไงขอดูก่อน
จังหวัดเนี่ยเอาจังหวัดบ้างหรือจะเอาอย่างอื่น
เอ้ย
ประเทศ
ประเทศ
ประเทศอะไรปะ
ประเทศอะไรแม่ไม่รู้อ่ะ
ไม่อะ เกมทายวันลอยกระทง
อาชีพดิ
เอออาชีพ
อาชีพไหมอาชีพไหม
เกมทายอาชีพ
เกมทายชื่ออาชีพจากภาพ
มา มา
มา
กี่ข้อ
จำนวน 10 ข้อ
10 ข้อ
ข้อละ 10 วินาที ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ
โดนแน่
ข้อ 1
อ้วนตัดผมตัดผมเหรอ
ช่างตัดผม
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 อืมพาป๊าป๊าพร้อมกับแม่เลย
ช่างตัดผม
แม่ได้แล้วหนึ่งคะแนน
ป๊าป๊าก็ได้หนึ่ง
ใครใครแพ้ต้องทำยังไง
ใครแพ้ต้องโดนทำโทษ
เอ้ยแต่เมื่อกี้ภูผาได้ป่ะ ภูผาไม่ได้ใช่ไหม
ภูผาไม่ได้ภูผาอ้วนอ้วนอะไร
อ้วนตัด
เอออ้วนแต่
ข้อ 2
กระเป๋า
กระเป๋ารถเมล์
รถเมล์ ใช่ปะ
ใช่กระเป๋ารถเมล์ไงสอง
กระเป๋ารถเมล์เหรอ ขอนะ
เอาข้อเมื่อกี้ไม่เอาก็ได้ป๊าป๊าหนึ่งก็ได้เอาแล้วเอาข้อนี้ก็ได้
หนึ่ง เลยหนึ่งเลย
ไม่ได้ศูนย์น้องวินได้ศูนย์น้องวินสู้ๆเรา
เอ้ยเมื่อกี้เธอได้ไม่ใช่เหรอ
ข้อ 3
เออช่างแล้วเถอะ พระ
พญาดอก
พระยาบัว
พญาดอกไม้พญาดอกบัว
พระยา พระธรรม
พญาสักการะไม่ใช่
พระยาดอกบัวพระ
ราชการราชการ
อาชีพ
ข้าราชการ
ข้าราชการ
ราชการ ไม่ใช่ไม่ใช่พยาบาล
พยาบาล
บานตรงไหนออดอกบัวเป็นบานอ่ะศูนย์
อ๋อ
ไป
ข้อสี่
แม่ครัว
แม่ครัว
แม่กับน้องผาได้
อ่าได้
แม่ครัวหนึ่ง
เป็นเท่าไหร่ล่ะแม่ได้เท่าไหร่
แม่ได้สองแล้ว
ได้หนึ่ง
หนู ได้สองเหมือนกัน
<laughs> นาวินต้องพูดเร็วๆดูนาวิน
แม่
วินวินวินสู้ๆวินสู้
เออ ไม่งั้นเอจะโดนทำโทษในการเอาเข็มขัดมาตีตูดเองนะ
เฮ้ยนะ
ๆน้องวินจะต้องเลี้ยงขนมฮะ
ข้อห้า
ฮะ
ทหารเรือ
อุ้ยน้องผาน่ะ
อุ้ย <laughs> สามแล้วเราผา
แม่เพิ่งได้ท้ายอยู่เลยอ่ะ
ผา
ทหารเรือ
ผาสามใช่ป่ะ
ผาน่ะ
หนูศูนย์อยู่
ผาบ้านหนึ่งเอง
แม่ได้สองแม่ได้สอง
ทหาร ทหารเรือเป็นไง
ตอนนี้ครึ่งท้า
ข้อหก
หมอต
โมน้ำเย
หมอตำแย
ำหมอตำเยเหรอ
เออแม่กับพี่วินได้
หนึ่ง
ภูผาเกินให้ <laughs> นี่มารวบเอา
หมอตำแย โคตรตลกเลยอ่ะ หมอตำ
เออเนี่ย
นี่น้องวิน
แยง
ภูผา
ได้แล้วหนึ่งน้องวินไม่ได้สาม
ภูผาเกินให้หมอทำ
เองก็อย่าเกิน
ข้อเจ็ด
ควานช้าง
อุ้ยน้องผาน่ะเองน่ะ
อุ้ย
ควันช้างอะไรอ่ะ
ถูกก็ควานช้างไงคนดูแลช้างไง
ใช่ควานช้างไงโกแล้วไง
เออ
น้องผาเองนะ
เร็วภูดาวินเราได้หนึ่งเอง
อาชาเดียได้สี่แล้ว
แม่ได้สามแล้ว
เป็นไงควานช้าง
ข้อแปด
ทัน
หน้าม้าหน้าราศี
กะลาสี
กะลาสีเหรอ
กะลาสีใช่กะลาสีคนขนของหมายถึงคนขนของแม่ได้แล้วสี่
หน้าราศีหน้าสี
ใช่เขาเป็นกะ ไม่ใช่กะลาสีเขาเป็นกะ
หน้า
อืม
หน้าสี
เป็นจุดๆนั่นไงกะลาสีหมายถึงคนขนส่งของให้
เฮ้ยกาลาสีเหรอ
ใช่คนขนของ
ข้อเก้า
ศพมาลายพานคนแบกศพ พาน
ขอนึกก่อนพานศพ
ไม่ใช่
พานโลง
เอ้
โอ้
ยน้องผาเองถูก
ตาเชียงเจียว
ไอ้น้องผาเองอ่ะ
ตาเชียงเจียว
เอาคำสุดท้าย กะ
กะทะ
กะ กะ
กะ
แก้วกะทรายกะกะ
กะน้ำ
กะ กะกะ
กระหาย
กะหายเหรอ
กะกะ
ไม่ใช่กะหายดิ
กะอะไรอ่ะกะกะเอาใหม่เร็วกะอะไร
กะ
เกษตรกรแม่
เกษตรกรอ๋อ
เกษตรกร
ได้สี่น้องผาได้ที่หนึ่ง
เอ้ยเองอย่าเพิ่งดูก่อน
เอาอะไรมั่งอ่ะแม่เกิน
หมดแล้ว
ขนมไทยเอาขนมไทยดิน้องวิน
ไหน
ขนมทางดิ
ขนมไทยเด็กไม่ค่อยรู้เนี่ยแต่ก็ได้กิน
ไหนอะ
อ่านั่นไงขนมไทยลองดูเป็นภาพนี่
เอาขนมไทย อ๋ออ่าลองดูก็ได้
ไหนอะ
นี่ไง
ลอย
นั่นไง
ขวา
กระทง
ไหนอะ
นั่นไงนั่นไงไอ้ลูกหมูอ่ะน่ะนะ
ขวา
หนู
เออ
ชอบ
มาน้องผาเริ่มเองเองแพ้คราวนี้แหละเอง
ไม่จริง
เกมทายชื่อ
20
อ๋อ
เมนู
ข้อ
20 ข้อ
ขนม
เอง
ด้วย
จากภาพ
แม่จะเอาให้ชนะเลยเอง
จริงเหรอ
หนูชอบกินมากเลยค่ะไอ้ขนมไทยอ่ะ
เออ
พี่น้อง
ข้อที่
ทองม้วนทองหยิบ
ทองหยิบ ทองหยิบแม่ถูก
อ่ะป๊าป๊าก่อน
แม่ถูกก่อน
ป๊าป๊าก่อนป๊าบอกทองหยิบ
ไม่ใช่
หารได้สูได้
งั้น งั้นงั้น
เออจริงเห
0.5
เอาใหม่งั้นเอาใหม่
รอ
เอาใหม่
เอาใหม่เลยเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ข้อนี้ไม่นับ
ไม่ข้อนี้ไม่นับ ข้อ
ข้อนี้ไม่นับ
ถูก
ข้อนี้ไม่นับ
แม่ได้แล้วขี้โกงอ่ะแม่บอกว่าทอง
ก็ป๊าป๊าทองหยิบอ่ะ
เฉลย
หยิบ
เอาย้อนดูปะล่ะย้อนดูปะล่ะใครเสียงใครเข้าก่อนเอาย้อนดูเอา
อันนี้โมคะอันนี้โมคะ
เออ
ข้อที่สอง
เออ
ตาชา
กาแฟ
กาแฟเหรอ
ไม่ใช่ตา ตา
ตาน้ำ
ตาโก้แม่ถูกตาโก้ตาโก้
ตะโก้
เออตะโก้
ใช่แม่ได้ตาโก้โกโก้ไงตาโก้แม่ได้แล้วหนึ่งนี่
สู
นี่เห็นไหมเขาบอกว่า
เฉลย ตะโก้
น่ะ
ตะโก้คืออะไรแม่ถูกด้วยดิ
ขนมนะเด็กมันไม่รู้
แม่ได้หนึ่ง
เปียกปูน
เออเปียกปูน
แม่ได้สอง
แม่ได้หนึ่ง
ไม่เปียกปูน
เนี่ยเปียกปูนได้สองแล้ว
สอง
อันนี้ไม่เอาแล้วอันนี้ไม่เอาแล้วขนมไทยอ่ะ
นี่ อะไรอะไรเองอะไรเองอะไรไม่ได้แม่จะชนะ
ไม่เอาเลย ไม่ได้
เด็กไม่ค่อยรู้หรอก
แม่ต้องชนะ
เหมือนอันนี้เคยดูไปแล้วนะ
ไม่รู้แม่ไม่รู้เอง
เฉลย
มา
ขนมเปียกปูน
แม่ชนะแล้วสองแล้วแม่จะต้องชนะแม่ชอบขนมเปียกปูน
มีทั้ง 20ข้อ
ทับทิมกรอบแม่ถูกแล้วสามข้อเพราะแม่ทำบ่อย
หนูยอมแล้ว หนูยอมไม่เล่นแล้ว
อ่ะ
ไม่อย่าเพิ่งเปลี่ยนก็เล่นไป
โอ้ย
แน่เห็นไหม
ก่อน
แล้ว
แม่บอกแล้ว
มีตั้ง20 ข้อเรายังทันอยู่
แม่ต้องชนะแม่คือผู้
ทับทิมกรอบ
ภูผาไม่เอา
ชนะ
ไปสปายกัน
ลูกไม่เอ้ยภูผาไม่เอามันมีอะไรอยู่ข้างในนั้นหรือเปล่า
แม่คือผู้ชนะ
ไม่มี
นี่แม่คือผู้ชนะ
ข้อที่ห้า
ข้าวเหนียวแดง
ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวแดงน้องผาชนะ
ข้าวเหนียวแดงใช่ไหมภูผาตอบ
เออข้าวเหนียวแดงน้องผาชนะ
เอาผาได้หนึ่ง
ข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวแดง
ข้าวเหนียวแดง
ถูกแล้ว
ก็ดูดิสีแดง
ข้าวเหนียวมูน
วินอย่าสตันดิ
เอออย่าสตันดิดูเลย
ข้าวเหนียวแดง
มันคือยังไงอ่ะ
อร่อย อร่อยกรอบๆหน้าศาลหน้าเมือง
ข้าวเหนียวแดงกับกรอบนะ
เกล
ไอ
ฝอยทอง
ไม่ใช่ ถ้วย
แก้วขยี้
ฝอยทอง
ถ้วยถ้วยหยิกถ้วยหยอง
แก้วขยี้
ทอง
ฝอยทอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้วย
ถ้วยฟู
ฝอยทอง ฝอยทอง
เฮ้ยถ้วยฟูเหรอ
แม่ได้สอง
ข้าวเหนียว
เหนียวสังขยา ไม่ใช่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวสังขยา
ใช่ใช่ข้าวเหนียวสังขยา
ข้าวเหนียวสังขยาแม่ได้สี่
อืม
ข้าวเหนียวสังขยาด้วย
อันไม่เป็นสังขยาไง
ก็ขยะอ่ะยาข้าวเหนียวสังขยา
หนูได้ศูนย์
อัน
ไม่ได้สี่แล้วแม่คือผู้ชนะ
มันมีตั้งหลายข้อข้อ7
โอ้ยแม่ เคยกินเยอะอะ สังขยา
บัวลอยไข่หวาน
อืมบัวลอย
แม่ถูกแม่ได้ห้าแล้ว
ถือว่าหนูเปลี่ยนเถอะ
เออเปลี่ยนเถอะ
อ่ะชนะขาดลอยแล้วไม่ได้ห้า
ไม่ได้
ยังมันมีตั้ง20 ข้อ
ไม่เอา
อ่ะก็ไม่มีใครตอบลูก
ไม่ได้
อ่ะก็นี่ไง 20ข้อมันเหมือนเดี๋ยวฉันมา
เลิกเล่นแล้ว
สาย
แซงก็ได้นี่
ชื่อสายผลไม้
อ้าว เอา
เอามาผลไม้มา
ผลไม้
เออเอาให้เด็กรู้ด้วยดีกว่านี้ก็ได้เปรียบเด็ก
แพ้แน่
โอ้โหต้อง89ชนิด ไอ้จะชนะได้ยังไงตั้ง89ชนิดตั้งเที่ยงมันก็จบแล้ววะแม่ก็หลับก่อนแล้ว
<laughs>
กระจับ
กระจับ
ก็แน่รู้
หนูไม่รู้อะเปลี่ยนเถอะ
กระจับกระจับ
กระจับอ่ะ
เองไม่รู้หรอก
เอาอย่างอื่นดิ
อะไรอะคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
ไม่เอา เอาแต่ภาษาไทย
อืม
วิทยาศาสตร์เองก็ไม่รู้หรอกอย่าไปจับเลย
เกมไทย
กระท้อน
เอาไหนอ่ะ
อาทายเสียงไหม
ทายเสียง
ใช้เสียงอะไร
ไม่เอา
เอ๊ะแล้วเมื่อกี้รูปผลไม้คืออะไรเลื่อนลงมาดิ
เสียง
กล้วยน้ำว้า
เอาเสียง
กล้วยไข่
เมื่อกี้เลื่อนลงมาดิอะไรอ้าว
เอา หกกดออก
ไม่เป็นไร เออ เอาอะไรเลื่อนลงมา
เอากดออกไปดูอย่างอื่นไหม
อ้าว เออเออ
เสียงทายเสียง ทายเสียง
อะไรเอ่ยเมื่อกี้อะไร
จังหวัดไม่เอาจังหวัดนะเมื่อกี้
เออจังหวัดไหม
เออไม่เอา
เอาจังหวัดเราจะได้เยอะๆ
จังหวัดเด็กน่าจะรู้
โร
แบบหลายๆ
กันเนี่ย
นัลโดเป็น
จังหวัด
จังหวัดไทยไปแล้วไม่ใช่เหรอ
คนไป
มันมีหลายรูปแบบนี่
ทายโลโก้
มีตั้ง70กว่าจังหวัด เผื่อคิดไม่ออกกันมีตั้ง76จังหวัด
อันนี้ก็ไปแล้วขอ
เอ้ยถ่าย
ทายเสียงได้ปะ
ไทยโลโก้มันแค่สอง
ไม่เอาอ่ะ
choice ไง
อ๋ออันนี้เคยทายไปแล้ว อะไร
ทายเสียงสัตว์เหรอ
ไม่ฉลาด
เอาไหม
เอา
เอาทายเสียงสัตว์
มา
มา
10 ข้อเออเอาแค่10 ข้อเนี่ยกำลังดีแม่ว่า
ตายแน่
เอาข้ามนู่นเลย
หมา
หมา หมาเลย
หมาอุ้ยเปลี่ยนดีกว่า
หมาเพราะงี้ทุกคนก็ตอบได้ไงมันไม่ได้ว่าทายแล้วรู้คำตอบแล้วคนนั่น
มันง่ายอ่ะ
เอา
เลย
เออ
นี้ป่ะนี้ป่ะอะไรอะจังหวัดอะไรเอ่ยนี้ป่ะ
เออเอาจังหวัดนี้อะไรอีกน้อง
เออ
อะไรเงี้ย
ลิน
เอาจังหวัด
เออ
EP
น่ะ
3เนี่ยแม่บอกแล้วมันมี
กี่ข้ออ่ะ 20 ข้อ
EP 3 10 ข้อมี10 ข้อ เอ๊ะคนถือรีโมทเนี่ยตอบไม่ได้สักข้อเลยกดบ่อยเนาะ
เออกดไปแต่ว่าตอบไม่ได้
อะไร
พิษ
พิษณุโลกไง
พิษณุโลก
อืม
พิษณุโลก
ป๊าป๊ากับภูผาได้
ป๊าป๊าเก่งจังหวัดนะ
ไม่เก่งหรอก
จริงๆแล้ว
หนูเก่งเรื่องเกม หรือทายเกี่ยวกับเกมไหมล่ะ
นอนดีๆเดี๋ยวเองก็อยู่ดอกเลยนะ
เดี๋ยวก็เห็นหรอกกล้อง
ไม่เห็นไม่เห็น
ลพบุรี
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 ป้าป้าก่อน
ด้วย
ป้า
ด้วย
อ่ะได้แม่ด้วยอ่ะแม่ก็ได้อ่ะ
หนึ่งหนึ่งเลย หนึ่งสามคน หนึ่งสามคนดิ
น้องมินตั้งใจดูน้องมิน
มินตั้งใจดูนะ
เออ ลพบุรีจะตอบลพบุรีพอดี
เพชรนุโลก
พิษณุโลกเออ
โอ้โหก็เมื่อกี้ไงบอกพาตอบ
ไม่ได้สอบแล้ว
อันนี้โมคะอันนี้โมคะ
ไม่เป็นโมฆะมันอยู่ในเกมไง
อันนี้โมฆะเมื่อกี้ป้าป๊าตอบไปแล้ว
เมื่อกี้กับภูผากับป๊าป๊าตอบ
เมื่อกี้ป้าป๊าตอบไปแล้ว
อ้าวไม่ใช่นะมันตัวอย่างเกมเฉยๆมันอยู่ในเกมก็ต้องได้สิใครจะพูด
พิษณุโลกมาสอง
ไม่ใช่
เออ
เลยสอง
ไม่นับไม่นับ
สอง
เอาไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรนับไปก็ได้ไม่เป็นไร
อะไร ก็มันอยู่ในเกม
เออ นับ
เออ
เออนับไปนับไปนับไป
อะไรอ่ะ
ลาม
ลำพูน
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 ลำพูนด้วย
ทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่เป็นไรก็มันก็มีอันอื่นที่มันอาจจะซ้ำก็ไม่เป็นไรหรอก
ลำพูน ฟื้น ศูนย์
ลำพูนแล้วยังลำอะไรเนี่ย
ลำไทย
ไม่รู้แล้วก็ลำไปก่อนนะเราต้องคิดว่าลำไปก่อน
นครปฐม
ไม่ได้สามแล้ว
สี่แล้ว
สามที่ไหนเธอสามแล้วเหรอ
ก็สามแล้วอันแรกแล้วก็พิษณุโลกอันนี้นครปฐมไง
สาม
ศูนย์ศูนย์นครปฐม
แม่ ร้อนว่ะ
อันนี้คือหนูขอตอบก่อน
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดด้วย โว้ได้ห้า
ไม่ใครตอบก่อนยกมือไหมให้ยกมืออ่ะ
เอายกมือแล้วตอบเหรออ๋อถ้างั้นมันแย่งกันใช่ไหม
ใช่
ยกมือดีกว่า
แต่ยกมือแล้วต้องตอบนะถ้ายกมือแล้วไม่ตอบกั๊กไม่ได้นะ
ไม่แต่คิดได้นะคิดก่อน
ไม่คิดก่อนไม่ทำไม่ได้
งั้นแม่ก็ยกมือค้างไว้สิ
โอ้โห จบแล้ว
อันนี้เขาโฆษณาเฉยเดี๋ยวเขามา โฆษณา ไปข้ามมา
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึงให้เขานั่นไหม
ขอ
นั่น
พระขา
สงขลา
สงขลา
ไอ้ไม่ยกมือ
เออป๊าป๊าได้
ป้าป้าก็ไม่ได้ยกมือ
ผู้ผายยก
ไม่ถ้ายกกูต้องตอบเลยถ้ายกแล้วคาอย่างนี้ไม่ได้นะ
เขาต้องมีเสียงกิ้งสิ
กิ้งยังไง
มันหาต้องหาของมากิ้งเนี่ย
ตอนนี้ก็ยกกักได้เนี่ย
สระบุรี
อ้าวไม่ยกมืออ่ะ
ไม่ใช่สระบุรีละ
สกลนคร
อ้าวไม่ยกมือสกลนคร
สตูลสตูล
เออสตูลสตูลถูก
แล้วมาได้อ่ะ
สตูล ก็ตูนแล้วก็ ตูนจริงจัง
สมุทรสงคราม
สมุทรสง
แหม ไม่ยกมือ
ยกแล้ว
สมุทรสงคราม
มันยกแล้วมันยกแล้ว
สมุทรสงครามนี่ไงสงคราม เจสงคราม
นาวินยกแล้ว
หนึ่งหนึ่งแล้วยก
โอ้โหศูนย์แตกศูนย์แตก
นี่แม่ต้องยกมือด้วย
ศูนย์แตก
อะไรอ่ะ
มุกดาหาร
ป๊าป๊า
ไอ้ไม่นับป๊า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 พูดก่อนแล้วค่อยยก
ไม่ก็ยกก่อนนี่ยกพร้อม
ไม่แต่ป๊าป๊าบอกมุกดาหารแล้วค่อยยก
นั่น เป็นโมคะ
น้ำโมคะเลย
ใครเป็นใครแพ้เลี้ยงชานมไข่มุกนะวันเนี้ย
แล้วก็เลี้ยงหมูกระทะด้วย
เสี่ยวหรอ
เออเลี้ยงมิงเสี่ยวเดียว มายาน
แม่ แม่ตอบว่า
มาดูก่อนไม่ได้อะดู
มายานมายาน
ฮะอะไร
มายานเนี่ย
อานา
ลานาดเหรอ
ขอนแก่น
อ๋อขอน
ขอนแก่น
ได้หนึ่ง
เอ้ย มา
เลย
ผู้ผายยกมือไว้แต่ ไม่ได้พูดอ่ะ
ก็กำลังจะพูดแล้วป๊าป๊าพูดก่อน
เลย เลย
อ่ะใครยกมือทุกคนจะต้องไม่มีสิทธิ์คนอื่นยกห้ามยกนะให้คนนั้นตอบก่อน
ป๊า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 
อ่ะแล้วใครจะคนที่สองคนที่สามอ่ะ
ก็เลยต่อไปไงก็ถ้าตอบไม่ได้ไง
ก็ต้องหยุดก่อนเด็กถ้างั้นก็ต้องหยุดเด็กต้องถือรีโมทหยุดเด็ก
เออต้องหยุดก่อน เอ็งจับรีโมทไว้เลย พร้อมยังหนึ่งสองหยุด
กาฬสินธุ์
หนูบึงกาฬ
สระแก้ว
เอา
หนูบึงกาฬหนูบึงกาฬนะ
กาฬสินธุ์
บึงกาฬ
สระแก้ว
เออบึงกาฬเลยเออบึงกาฬ
บึงกาฬเหรอ
ได้สอง
อืม
ผมได้ หนึ่งอ่ะ หนึ่ง
ผมได้สองผมนำแล้ว
เอ้ย ผมได้ หนึ่ง เอ้ยผมรู้
อ่ะใครก่อนอ่ะภูผาก่อนอ่ะภูผาป๊าป๊าให้ภูผาก่อน
สาเช็ดนาตอน
มั่วแล้ว
สา
ผล
สนาคาร
ไม่หนู
ป๊าป๊า
สกลนคร
เออเอาใคร
ก
สกลนคร
วิ่งกลับไปแล้ววะ
นชร
กลับไปแล้วครับ
สกลนคร
สกลนครเออ
หนูตอบก่อน
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
อะไรแม่คิดไม่ออกอ่ะ
นี่ไงก็สกลนครถูกแล้วไง
สกลนคร
กลเนี่ยสกลนครเนี่ย
กล
ถูกได้สามแล้วนะ
สักแล้วก็กลแล้วก็นาแล้วก็ค้อนเนี่ย
อันนี้ยากอ่ะ ยากอ่ะจำชื่อจังหวัด เอ้ย
อะไร
นาบายเทน
ไม่
นาบายวาด
อันนี้ยก
นราธิวาสแม่ตอบนราธิวาส
อ้าวไม่ได้ไม่ยก
ไม่ได้ไม่ได้โมคะ
ตอบก่อนไม่ได้
นาราธิวาสนาราธิวาสบอกแล้ว
ฟาวต้องยกมือก่อน
นาราธิวาส
ผู้ผายกมือกักผู้ผา
นาราธิวาส
หายกก่อนทุกครั้งเลยแต่ตอบไม่ได้อ่ะ
เขาเรียกว่า
ผู้หามันกักอะ
ต้องยกแล้วตอบเลยนะ
นาคอน
นครสวรรค์
เอ็งยกมือยัง
ยกแล้ว
ยกพร้อมพูดเลยอ่ะพูด
โอ้
เป็นโมฆะ
ก่อนต้องยกก่อนแล้วค่อยพูดดิ
ก็บอกแล้วว่าเป็นโมฆะเหมือนกันแหละ
โมฆะ เออ
เอาอื่นเลย
ถูกอ่ะ
นคร
แม่
ใช่ หนู
นายก
ไม่ใช่หนู
อ่ะผิดแล้ว
ชัยนะชัยชัยชัย
ชัยมูล
ชัย ภูมิชัยภูมิ
เออ
โอ้ย
เออ
เอาอันอื่นได้ไหมอ่ะ
สี่แล้ว
แม่นาวิน แม่ไม่ได้เลยเกมเนี้ย
เอ็มเปลี่ยนเถอะ
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
แม่
ปะปะ
ปราจีนบุรี
แม่มีเวลาคิดจะยกกากอ่ะ
ไม่ได้แม่เห็นแล้วแม่ก็ยกแล้วแม่ก็บอกว่าแม่ตอบแล้วไง
ยกปุ๊บ แม่แต่แม่คิดนะแม่ต้องปุ๊บปุ๊บแล้วปราจีนบุรีอย่างนี้เลยดิ
ดูดิ มั่วแล้ว เขาก็เห็นแล้วแม่เห็นแล้วแม่ได้แล้วหนึ่ง
อย่าง อ่ะได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
มีกล้องจับอยู่นะ
เอานาวินภูผานั่งดีๆภูผานั่ง
ก็มีกล้องจับอยู่นี่ไง
เขาเรียกว่าแนนซี่
ดีๆภูผานั่งดีๆก่อนลูกเดี๋ยวจะได้ดู
แม่
จันทบุรี
อ้าวยังไม่ยกมือต้องยกมือแล้วค่อยลงแล้ว
ยกแล้ว
โอ้ย
ค่อยตอบเนี่ยป๊าป๊าก็ยกตั้งงานแล้วเนี่ยไม่
นั่ง
เอ
เห็นไง
อจันท
จ้ะ
เออ
เปลี่ยนเถอะ เริ่มเบื่อแล้ว
ไม่ว่าจะได้ตีกันก็คราวนี้แหละแม่ว่า
จันทบุรีอะ
เองเจอแน่
จันทบุรีอุ้ยถูกกับเต็มหนึ่งยกมือ
ภูผานั่งเฉยๆสิลูก
น่าเกลียด
สระบุรี
สระบุรี
ทุเรศ
อ้าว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 ก็ยกให้ก็นี่ก็มองดูไงว่ามีใครที่ตอบไหมก็สระบุรี
ยกกันตั้งนานอ่ะ แล้วก็ไม่พูดโอ้โหเขาจะพูดถึงสระบุรีแล้ว
เออ
เห็นไหมแม่พูดไว้ตั้งนานแล้วป๊าป๊าก็ยกมือค้างไว้อ่ะ
ไม่แต่แม่ไม่ยกมืออ่ะ
เออแม่ไม่ยกมือนี่
อันนี้ได้นะ
เออยโสธร เอ้ยใช่เปล่าวะ
เปลี่ยนเถอะ เปลี่ยนเถอะ
ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่นั้นเนี่ย
จะโซ่ทอนจะโซ่ทอน
ยโสธรถูกแล้วเออ
ยะโสธร ยะโสธร หนูได้สี่อ่ะ
โอ้ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆเกมทายคำจังหวัดนี้สนุกไหมคะ
ไปเล่นอันอื่นเถอะเริ่มเบื่อแล้ว
ตอนนี้เรา
สิงห์บุรีสิงห์บุรี
เอาไอ้อำเภอไหมเมื่อกี้เอาอำเภออะไรไหมที่ว่า
เป็นเกมทายชื่อจังหวัด
อันนี้อำเภออยู่ในจังหวัดอะไรหรือว่าอะไรอ่ะไอ้เมื่อกี้มัน
เพื่อนๆลองเล่นกันดูนะคะ
มีป่ะ
อะไรอ่ะ
กดที่ description ด้านล่างได้เลยค่ะ
เมื่อกี้ที่ อันแรกเลยที่ออกไป
เกมใบ้คำไงน้องวินน้องวิน
อุ้ย
ใบ้คำยังไงอ่ะ
พิมพ์คำว่าเกมใบ้คำดิ
ป๊าป๊าพิมพ์
ไม่รู้เอาให้แม่เขา
เกมใบ้คำ
เกมไม่
ใบ้
อ่ะ
เออเกมใบ้คำไงก็พิมพ์อ่ะเกมใบ้คำน้องวินพิมพ์ดิ
คำมา
เดี๋ยวเ
ไม่เกมให้พิมพ์แค่คำเกมใบ้คำ
กมท้าย
ให้แม่
อ่ะมี
จังหวัด 77 จังหวัด
เขาพิมพ์เลยให้แม่พิมพ์เลย
เกมพิชาติ
เออเนี่ย
เกมท้ายจังหวัดรูปภาพ เป็นยังไงอะ
อันนี้อยู่อะไร
น้องวินไปกดน้องผาไปกดอยู่ให้แม่หน่อย
ก้าวปฏิกา